คลิปนี้ผมขอแนะนำกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ โฟร์วิน สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานครับ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้คือ NISSAN FRONTIER NAVARA นะครับ เป็นกระบะ สี่ ประตูเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อน สี่ ล้อเกียร์ออโต้คันนี้เป็นรถปี สองพันเจ็ด รุ่นท็อปสุดนะครับ ภายนอกเป็นสีดำสีเดิมจากโรงงานตกแต่งด้วยสติกเกอร์กราฟิกนะครับพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นโป่งเย็บรอบคัน ซึ่งก็ทำให้ภายนอกเนี่ยนะครับดูหล่อดูดุดันไปอีกแบบนึง ใครที่ชอบแนวนี้นะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ในเรื่องของตัวถังรถคันนี้ตัวถังสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าจมน้ำนะครับ ส่วนรายละเอียดรอบนอกนะครับ กระจังหน้าเป็นของเดิมโคมไฟหน้าเป็นของเดิมมาพร้อมกับสปอตไลท์ด้านล่าง ไฟท้ายก็เป็นของเดิมสภาพยังใหม่ไม่มีแตกลายงาไม่มีน้ำเข้า กันชนท้ายแบบโครเมียมนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานสภาพใหม่มากๆ ที่ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างของเดิมตรงรุ่นกันสาดประตูติดมาครบทั้ง สี่ บาน ล้อแม็กขอบ สิบหก สไตล์ออฟโรดมาพร้อมกับยาง เอ ที ดอกหนาๆปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้น คัสซีสวยใต้ท้องรถไม่มีผุครับ กระบะด้านหลังมีพื้นปูติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ สภาพใหม่มากๆ รถไม่ได้ใช้งานบรรทุกหนักตะเข็บฝั่งซ้ายฝั่งขวาสภาพเดิมๆ ส่วนสภาพของภายในรถนะครับ สภาพสวยสะอาดน่าใช้งานมากนะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เบาะทุกตัวไม่มีขาด แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ซึ่งลายไม้นะครับสียังสดยังเงาอยู่เลยนะครับ คอนโซลและช่องแอร์ก็สภาพสมบูรณ์ไม่มีชำรุดแตกหัก รุ่นนี้เป็นตัวท็อปก็จะได้แอร์แบ็กที่คู่หน้าครับ เบาะด้านหลังก็ยังถือว่าสภาพยังใหม่อยู่นะครับ กว้างขวางนั่งสบายมาก ฝ้าเพดานก็ไม่มีคราบสกปรก มาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้านะครับ อัตราเร่งดีมากๆ ที่สำคัญเครื่องเดิมเทอร์โบเดิมไม่เคยมีการปรับแต่งดัดแปลงนะครับ ห้องเครื่องสวยหน้าตาเดิมนะครับ คานหน้าและฝากระโปรงสติกเกอร์อยู่ครบทุกตำแหน่ง เครื่องเสียงก็อัปเกรดเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ ระบบเกียร์โฟร์ของรุ่นนี้ก็จะเป็นสวิตช์ใช้งานแบบหมุนนะครับ ถือว่าใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงบิดปรับไปที่ตำแหน่ง สี่ เอช หรือว่า โฟร์ High ไฟสัญลักษณ์รูปล้อ สี่ ล้อที่หน้าปัดก็จะขึ้นนะครับ เมื่อปลดเป็นขับ สอง หรือ สอง เอช ไฟก็จะดับลง ระบบไฟฟ้าอื่นๆ ภายในรถก็ใช้งานได้ครบนะครับ กระจกมองข้างสามารถปรับเลนส์ได้ด้วยระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติ กระจกหน้าต่างทั้ง สี่ บานก็ขึ้นลงได้ครบทุกบาน และสำหรับราคาขายนะครับ คันนี้ผมขออนุญาตตั้งราคาเป็นเงินสดเอาไว้ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่กำลังหารถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ โฟร์วิน เอาไว้ใช้งานก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นัดหมายดูรถได้ทุกวันสามารถนัดดูได้ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ กรุงเทพครับ รถภาษีไม่ขาดเอกสารเล่มทะเบียนถูกต้องครบถ้วน ส่วนช่องทางการติดต่อทุกคนสามารถกดดูได้ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ